ย่อหน้าแรกตรงนี้เนี่ยเปิดมาก็พูดถึงรูปที่2เลยนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวแวะไปดูรูปที่2ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านต่อ รูปที่2เนี่ย ก็ ว่าด้วยเรื่อง Standard 240P นะครับ พูดถึง การ ประมาณค่านะครับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตลอดวัฏจักรชีวิตนะครับตลอด Life Cycle นะครับ ก็จะสังเกตว่าเขาก็จะแบ่งเป็น หลายก้อนเนาะ เอาก้อนนี้ก่อนแล้วกันนะก้อนนี้นะ สีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวนี่นะครับ A มี product อันนี้เขาเรียกว่าเป็น embody impact อันนี้เป็นคาร์บอนที่ฝังตัว มานะมากับอะไรเดี๋ยวดูต่อ ก็จะมีขั้นตอนเรื่องของผลิตภัณฑ์อันนี้คือตัววัตถุดิบนำเข้านะครับ A1 ถึง A3 ในช่วงก่อสร้างนะครับ A4 ถึง A5 ช่วงใช้งานนะครับคือ B1 ถึง B7 เลย แล้วก็ช่วงที่กำลังจะหมดอายุอาคารนะครับคือ C1 ถึง C4 แต่ละอันแยกย่อยมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นช่วง ผลิตภัณฑ์ อันนี้ก็จะมี A1 ที่เป็นวัตถุดิบนะครับ มี A2 ที่เป็นค่าขนส่ง ในที่นี้ก็คือค่าขนส่งวัตถุดิบนั่นแหละ A3 ก็เป็นค่าผลิต ตัววัสดุวัตถุดิบนะครับ พอมาขั้นก่อสร้างนะครับเป็น A4 กับ A5 ก็จะมีการขนส่งอีกนะครับในระหว่างก่อสร้าง แล้วก็ช่วงการก่อสร้างจริงๆและช่วงการติดตั้งนะเป็นกระบวนการก่อสร้างกับกระบวนการติดตั้ง นั้น อันนี้ก็คือช่วงที่เป็น อยู่ในเนื้อวัสดุอยู่ในการขนส่งวัสดุมาที่ไซต์งานนะครับ อ๋อตรงนี้สิตรงนี้ขนวัสดุมาที่ใช้งานแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่วงก่อสร้างแล้วนะครับ ข้างล่างมันจะมีคำอธิบายอยู่เนาะ cradle to gate นะครับก็คือตั้งแต่ แปลตรงตัวเนี่ย cradle หมายถึงเปลหมายถึงเด็กหมายถึงเกิดนะครับ gate นี่คือประตูใช้งานนะครับ ก็ตั้งแต่แหล่งกำเนิดจนมาถึงประตูใช้งานเนี่ยก็คือก้อนนี้นะครับก้อนนี้เนาะก็คือก้อนวัตถุดิบนะครับ ซึ่งก็จะมี เนี่ยคาร์บอนที่ฝังอยู่ในตัววัตถุดิบมีการขนส่งวัตถุดิบมีการผลิตวัตถุดิบเนี่ยนะครับ นะ อันนี้ก็เป็น embody นะครับ เดี๋ยวนะแกนนอนแกนตั้งแกนตั้งนี่เป็นผลกระทบ ออกก็คือ2กรอบนี้แหละกรอบใหญ่ๆตรงนี้แหละ อันนี้ทั้งหมดก็คือ ผลกระทบใน ช่วงชีวิตของมันนะใน life cycle ของมัน ผลิตภัณฑ์ไปแล้วขั้นก่อสร้างไปแล้วก็นี่ก็ขั้นใช้งานนะใช้งานอาคาร ก็จะมีทั้งการใช้นะครับมีทั้ง บำรุงรักษา ซ่อม แล้วก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ refurbish นี่ก็ ซ่อมเหมือนกันแต่ว่าเป็นการ คล้ายๆ เหมือนกับ เปลี่ยนบางส่วนประกอบหรือเอาบางส่วนไป modify แล้วก็ใช้งานต่ออะไรอย่างเงี้ย refurbish เนาะ เมื่อกี้เขาพูดถึงอะไรนะ B1 B2 กับ B6 ใช่ไหม B6 จะไปอยู่อีกกรอบแล้วเดี๋ยวค่อยมา ถัดไปเป็นช่วงสิ้นสุดอายุการใช้อาคารนะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในก้อนอะไรบ้าง C1 C2 C3 C4 นะครับ C1 นี่ทุบทำลายทิ้งใช่ไหม C2 ก็ขนส่งนะเอาซากไปขนไปทิ้งนะครับ C3 นี่ก็คือเอาไปทำไหนมั่งก็เอาของบางส่วนที่จัดการได้ก็ไปเข้า waste process นะครับ เข้ากระบวนการกำจัดของเสีย ส่วนที่ไม่ได้ก็ disposal อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ เอาไปทิ้งอ่ะ เช่นเอาไปเผา ไปฝังอะไรนี้มั้งไปโยนทิ้งอะไรเงี้ยนะ นี่ก็ไล่ตามนี่เลยครับ เนี่ยวัตถุดิบใช่ไหม สร้างใช่ไหมใช้งานแล้วก็ทุบทิ้งนะครับ นี้ใช้งาน ในการใช้วัตถุดิบเนี่ยนะครับ ก็ จะมีตรงนี้ที่เป็น operation นี่คือการใช้งานอาคารแล้วนะครับ ก็จะมีพลังงานที่ใช้กับน้ำที่ใช้นะ B6 B7 แล้วก็ ถ้าเกิดสุดนี่เลยนะแดงส้มเหลืองเขียวเนี่ยจะเป็น cradle to grave อันนี้เป็นสำนวนฝรั่งนะ cradle to grave ตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ ถ้าแปลตรงตัวคือจากเปลจนถึงหลุมศพนะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือตั้งแต่เกิดจนตาย อันนี้คือตลอด life cycle ของอาคารนะครับ แต่ว่ามันยังไปต่อได้อีก พวกเศษวัสดุอะไรที่มาจากการรื้อ ซากหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมาที่ขั้นนี้ต่อครับ ขั้น circular economy เนาะ เศรษฐกิจหมุนเวียนมั้งถ้าภาษาไทยแปลเนาะ อันนี้ก็คือเลยช่วงอายุของอาคารไปแล้วนะ จะเป็นการเอาเศษวัสดุไปทำ reuse คือใช้ซ้ำนะครับ recovery ก็คือไปเก็บมันกลับมานะครับ ใช้นะครับ แล้วก็ recycle นะ ก็คือ เอาไป recycle นะ เอาไป เข้าสู่กระบวนการทำลายแล้วก็ขึ้นเป็นวัตถุดิบใหม่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเลยอายุการใช้งานอาคารไปแล้วท่อนนี้ นั้นข้างล่างก็จะเป็น cradle to cradle ละ คือตั้งแต่เกิดแล้วไปจนถึงเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็พอเลยมาถึงรวมอันนี้ด้วยเนี่ยก็แปลว่ามันไปเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งละนะครับ พวกวัสดุที่ไปจากซากเราเนี่ยนะครับ อ่ะเพราะนั้นก็ ที่เขาพูดคือ 228 ที่เป็นตัวหลักของ paper นี้เนี่ย ก็จะครอบคลุมการใช้การบำรุงรักษา แล้วก็พลังงานที่ใช้นะครับ อันนี้คงหมายถึงการใช้งานตัวเนื้อวัสดุตัวเนื้ออาคาร แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องพลังงาน เช่นค่าไฟอย่างเงี้ยนะครับ การใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ย พวกนี้มันก็ ตรงนี้จะปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตรงนี้จะเป็นพวก ก็ตรงนี้ก็จะมีการ ใช้พลังงานปล่อยก๊าซเรือนกระจกเหมือนกันนะ 228 ดูนี่ นะแต่ว่าถ้าเป็น 240p นี่ก็คือดูหมดนี่เลยครับคือดูตลอด cycle เลยเนาะ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวจะกลับไปอ่าน ต่อข้างล่างนะครับตรงนี้เนาะ